ปล่อยนักโทษที่ถูกประหารอย่าให้มีอาการต้องตายร้าจากร่างกายเมื่อได้พรสิบประการนางนั้นก็ยินดีแล้วก็สำรวมอินทรีย์ละไม่กระสับละไม่กระสายสติมันภาวนาศรัทธาไม่ไหวจริงจากดาวดึงร้อยดิ่งมาเมืองมนุษย์ละทันใดมันลงจากสวรรค์ก็เข้าสู่คันพชนนีมเหสีเจ้ามัทราชทวนกำหนดและทศมานางก็ออกมาสมหมายบรรดาญาติทั้งหลายตั้งชื่อให้ว่าผุสดีพออายุสิบหกปีนางก็แต่งงานไปเป็นอัครมเหสีเจ้าสี่ปีพวยผู้เป็นที่ชอบของเจ้ากรุงนะว่าสันชัยเอ้ยชอบมาก่อนเจ้าดอกรักใจ เอ้ยชอบมาก่อนเจ้าดอกรักใจ จบกันที่หนึ่งไปเรียกกันทศพร
พรใดดีพรใดเลิศพรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ลูกนักเรียนทุกท่านและคณาจารย์ทุกคน ขอให้ทุกท่านมีชีวิตอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมานาชาลีตีขอให้ร่ำขอให้รวยรวยอย่าได้หยุดรวยอย่าได้หย่อนรวยอย่าได้พักผ่อนในการรวยขอให้เป็นโรครวยรักษาไม่หายทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุรีบเป็นซะเขาเรียกว่ารวยเรื้อรัง
พรสี่ประการของท่านอินองค์นักประสงค์พระสงฆ์ดังปรารถนา เกิดมาเป็นบุตรธรรมทราชราชา จนชันนสาได้สิบหกปี
แล้วอา พิเศษกับเจ้ากรุงสันชัยพระนางนี้ได้เป็น มเหสี อยู่มาไม่นานนางตั้งหน้าที่พระบุตร สดี ให้แสนปรีดา
ไกลกับหนอทวนโค สมาดนางออกประภาเยี่ยมเราวงศา เจ้ากรุงสันชัยให้ พระชายา เสด็จไปหา บิดาทันใดละจนมาถึงกรอบสอกซอยพอคา นางปวดพับพา จนทนไม่ไหว จึงได้คลอดบุตรและออกมาเป็นชายและตั้งชื่อให้มีนามเวสสันดร
ครั้นอยู่ ต่อมานับไม่ทรงช้านานพระเวสสันดรนั้นมีผู้เคียงมอนแต่งกับนางมัทสีแม่สีอ พระชรและจนตั้งอุทรทรงดังหาหรือไทย
กำเนิดโอรสสวยสดผ่องสีมีนามว่าชาลี ผู้งามผ่องใส อยู่มาไม่นานประมาณเท่าไร มัทสีจึงได้ คลอดบุตรอีกคราเป็นคนที่สองรองจากชาลี ว่าเกิดบุตรีนามว่ากันหา เป็นที่รักใคร ของพระบิดาพระเจ้าปู่เจ้ายา ก็แสนยินดี
จะกล่าวถึงเรื่องที่เมืองกะลีคราชให้แสนอนาถชาวเมืองเหล่านี้อดอยากปากแห้งภัยแรงราวีเอาฝนฟ้าไม่มีที่จะตกลงมา
ฝ่ายเจ้าเมืองกะลีคราชจึงให้อำมาตย์ทั้งแปดมีนา ไปขอช้างพายปัจจัยยนากับองค์ราชาพระเจเวสสันดรอำมาตย์รับคำตามพระบัญชา แล้วเดินมุ่งหน้า ปุราณเราร้อนพอถึงสีพี สุรีร้อนร้อน จึงได้พักนอนเสียก่อนหนึ่งคืน
เมื่อตกถึงตอนเวสสันดรให้ทานพระทั้งแปดนั้นพากันลุกขึ้นแน่
ว่านี่หรือน้อ โอ้พ่อขวัญยืนเวสสันดรผู้ชื่อ ว่าในทางทานจึงขอทานช้างตั้งใจมายกมือวันทา สรรเสริญประสานพระเวทก็ให้ช้างไปเป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหลวุ่นวาย
ช้างลาวผู้คนชาวคนพระเมืองต่างก็แค้นเคืองพากันขับไล่ชวนกันไปเฝ้าเจ้ากรุงสันชัยนักกลางคืนปล่อยไว้เดี๋ยวภายก็จะมี
ให้ประหารชีวิตในเจ็ดวันคืนปล่อยไว้งานบ้านเมืองเหล่านี้ก็จะวอดวายทั่วในสีพีขอพระองค์นี้ ประ เร็วไว ฝ่ายเจ้าเมืองนครศรีพี่กลัวว่าลูกนี้ชีพจะตักใส จึงกล่าวขอโทษท่านโปรดอภัยจากเราน่าจะไล่ ลูกไปจากวัง
ทรงมีพระบัญชา อาเวสสันดรลูกเอ๋ยจงแรงรอดอย่าได้คืนหลังความผิดร้ายแรงแสลงเวียงวางเอาลูกเอ๋ยอย่าชังในพระบิดา
ฝ่ายพลสดี แสนอานุนจึงเข้ากราบทูลยกโทษเถิดนะ จะขับลูกใหญ่ให้ทอละมา ทำผิดให้ป่า ก็เปิดเปื้อนไปเจ้ากรุงสารชัยจึงได้กล่าวชี้โทเอ่ยผู้สดีเราทำจะไหนเราเป็นกษัตริย์เมื่อกลับออกไป กับทำนับไม่ได้หรอกนะน้องยา
พระเวสสันดรนะก็ทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายแรงหนักหนา จึงบอกมัดสี ที่นี้ต้องลาก่อนน้องแก้วตา จงรักษาตัว
มาสีบอกว่า ถ้าข้าต้องตายหากว่าน้องไรซึ่งกระหม่อมผัวลำบากเพียงไร ขอติดตามตัวไปอยู่กับผัว กันเพียงลำพังอีกทั้งกันหาเชษฐาชาลี ทั้งสององค์นี้ก็มัดสี ไม่ห่างถึงจะอย่างไรเพียงไว้ที่วาง ขอตั้งใจหวังติดตามพี่ไปพออารุณรุงพงรัศมีกษัตริย์ทั้งสี่เข้ามา ถวายก้มกราบลายาตาเร็วไว ขึ้นรถมาใหม่สู่ภัยพนาพอพ้นเขตข้ามมีพาทั้งสี่มา สดุดีขอรถและมาเอาเวขอให้แล้วดีไทยคลา เสด็จมุ่งหน้า สู่ป่าหิมพานต์ เอ่ย
จบไปสี่กันไวไหมลูก
เร็วเนาะ
พระเวสสันดรนะลูกมีลูกคือชื่อชาลีกับกันหา
ครับ
แต่ต้นเหตุที่ถูกขับไล่ออกจากกรุงศรีพีวีราชเพราะว่าพญาช้างปัจจยนาเคนะลูก ช้างเผือกขาวของเชือกนี้เกิดมาวันเดียวกับพระเจ้าเวสสันดรได้เกิดมา และช้างเผือกชื่อว่าปัจจยนาเคเป็นช้างคู่บุญบารมีพระเวสสันดรลูก
ครับผม
ช้างเผือกเชือกนี้อยู่ที่เมืองไหนเมืองนั้นจะอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และพระเวสสันดรนะลูกก็อธิษฐานตั้งแต่เกิดมาแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติภายนอกทรัพย์สมบัติภายในเนี่ย ไม่ว่าใครขอเนี่ยเราก็จะให้
โอ้ตั้งจิตไว้แล้ว
พระองค์ตั้งจิตไว้ตั้งแต่แรกเกิดเลยลูก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าบุญของเราที่เราจะทำบุญของเราที่เราจะฟังนะลูก มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ตั้งจิตอธิษฐาน
ก็ตั้งใจให้ดีๆ
ชีวิตคนเรานะลูกเหมือนพวกเธอทำบุญเนี่ย
เป็นไงครับ
สิ่งที่พวกเธอต้องการก็คือความสุข สิ่งที่ต้องการแต่ละคนเนี่ยที่ทำบุญก็ต้องอธิษฐานใช่ไหมลูก
ถ้าถูก
เขาบอกบุญให้อธิษฐานทำทานให้ภาวนา เวลาอธิษฐานพวกเธอก็ต้องอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆสาธุบุญที่ข้าพเจ้าทำขอให้ลูกได้เรียนเก่งๆขอให้ครอบครัวมีความสุขขอให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็ขอให้สามีอย่าไปแอบมีกิ๊กใหม่
ครับผม อืมอย่างนี้
เราก็อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆมีใครไม่ลูกทำบุญเสร็จสาธุบุญที่ข้าพเจ้าทำขอให้นำพาข้าพเจ้าลงนรกด้วยเถิด
โอ้มันไม่มีต้องอธิษฐานนะ
มันไม่มีหรอกลูกทุกคนเราบางทีเราก็อยากไปสวรรค์
ครับผม
แต่เรายังไม่รู้เลยว่าสวรรค์มันเป็นอย่างไร พระเวสสันดรใช้เวลาทั้งหมดสิบเอ็ดชาตินะลูก
สิบเอ็ดชาติใหญ่ๆพระเตมีใบ
ชาติที่หนึ่งเกิดมาเป็น ชาติที่สอง
พระมหาชนก
ชาติที่สาม
พระสุวรรณสาม
ชาติที่สี่
พระเนมิราช
ชาติที่ห้า
พระมโหสถบัณฑิต
ชาติที่หก
พระภูริทัต
ชาติที่เจ็ด
พระจันทกุมาร
ชาติที่แปด
พระนารถ
ชาติที่เก้า
พระวิทูลบัณฑิต
ชาติที่สิบ
พระเวสสันดรชาดก
ชาติที่สิบเอ็ด
เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร
ชาติที่สิบสอง
หลวงพ่อราชันนะ
ชาติที่สิบสองก็พวกเรานี่แหละลูก
อ๋อเหรอ
มันอยู่ที่เราตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะได้เกิดมาทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรหรือเปล่า
ครับผม
เหมือนกับพ่อแม่เราพวกเราทุกคนเราทำบุญเราก็อธิษฐานอยากไปสวรรค์
ถูกต้องถูกต้อง
บางทีเราก็คิดว่าสวรรค์นั้นมันมีความสุขทั้งหมดมันก็ไม่ใช่นะลูก
แม่พูดไปเรื่อย
บางครั้งสวรรค์ยังมีทุกข์เลย
มันจะไม่มีอะไรนะ